สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ใครอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ เราอยู่กันที่ท่าลิศนะครับท้ายเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์
นิวซีแลนด์เมืองไทย
ใช่ครับผม เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันครับว่า สวยแค่ไหนครับผม
เสียงหล่อด้วย
เสียงเป็นแบบนี้เป็นหวัดครับเป็นหวัด
A few moments later.
นี่เราจะขี่รถไปไหนกันนะเนี่ย
เออ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับ
เดินรอบใช่ไหม
ใช่ครับโดยรอบ
ตอนนี้
โอ้แต่บรรยากาศนะหน้ากางเต็นท์มากเลย
ไม่ใช่ครับพุงกระเพื่อม
เฮ้ยโอ้
พุงกระเพื่อมมาแล้วตอนนี้
โชค มีเหมือนไม่มี
ของแท้นั่นนะฝั่งนู้นนะของแท้นะ
แท้ครับ ของแท้ลุยขี้ดินของแท้เลยครับเนี่ย เละแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะขี่ไปดู ฝูงแกะ
แพะแพะแพะ
ฝูงแกะ เออฝูงแพะใช่ใช่ ไหนวะ
ไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของกินกันบ้างดีกว่า
มา เดี๋ยวเราจะไปดูของกิน เป็นอีกสถานที่ที่แนะนำนะฮะ เพราะว่าคนก็มาเที่ยวพักผ่อนกัน เยอะอยู่ และยิ่งช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเยอะมากครับ
ของกินน่ากินทั้งนั้นเลยอะ
ใช่ใช่ฮะ
แต่เสียงเดียวมาถ่ายไม่ทันแพ้ดิ
เออ
ลามัวลำไปหน่อย
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูโซนของกินกันค่ะ
ไปครับ
แล้วก็ไม่มีเหลือติดให้แล้วตัวสองตัวให้เห็นให้ได้ถ่าย
แพะย่างหรืออะไร ไอ้ตัวสองตัวตัวสองตัวนี่แพะย่างหรืออะไร เฮ้ยอย่าไปยังมีแพะ
มีไหม
มีได้นู่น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 
เอ้า โอเคฮะ
ไปดูครับตรงนู้น
ยังมีแพะให้เราเห็นนะ
ครับไม่รู้จะสั่งทันหรือเปล่านะครับแพะ
เดี๋ยวเราไปดู
ยังไงวันนี้ ก็ได้กินแพะครับ เฮ้ยโอ้มันกำลังวิ่งหนีครับ เรียบร้อยนะครับอดกินแพะครับวันนี้
A few moments later.
ของกินน่ากินทั้งนั้น กินพูดถึงของกินที่นี่ก็ไม่แพงนะ
ใช่ใช่ครับ
ราคา มิตรภาพ
ราคามิตรภาพราคามิตรภาพ
นี่มีว่าวด้วย ว่าวโหพี่เป้เห็นพี่เป้ไม่ได้เลยเนี่ย พี่เป้เห็นไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ย
เห็นแล้วแบบคันมืออะ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลมา เมื่อกี้ที่เราไป ก็เป็นโซนของกินเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับอยากกินแพะย่างครับอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ก็คือโซนของกินนะฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
แพะย่างอะไรอ่ะ
หมด
อะไรอ่ะ
แพะย่างหมดครับหมดรอกินรอบหน้าครับตอนนี้
แซวได้ปะ
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
แอดมินไม่ทำงานเลยวันนี้กินอย่างเดียว
แต่มี วันนี้ยังไม่ได้ออกเลยนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ กินก่อนครับวันนี้นานๆมาทีครับ คอหมูย่างครับ คอหมูย่างกับบรรยากาศดีๆ
แล้วตกลงแพะไม่กินแล้วแพะ
ไม่มีขายครับ
แซ่บหลาย
แต่บอ
ขอบใจได้มาก
หยดนะ วันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น
แต่กับข้าวที่นี่อร่อยจริง
คำว่าเราจริงๆ
แอบดูเจ้าของห้อง เป็นครับวันนี้
วันนี้ก็สนุกครับสนุกดีแล้วก็ มันด้วยครับ
ไฟเลื่อนขึ้นมา
พุงกระเพื่อมครับพุงกระเพื่อม ถึงก็พุงกระเพื่อม มีลูกมีหลานครับ
ใช่ครับ
พาเด็กๆมาเที่ยวครับ
หลายครอบครัว
นี่ไง นั่นแหละ
สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับผมฝน ไล่มาแล้วฟ้าแลบแผลบๆเลย
น่ากลัวอะไรเงี้ย
น่ากลัวมากเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามช่อง Kiklove Channel ด้วยนะครับผม แล้วรอบหน้าจะไปไหนกันก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับหรือว่าใครจะแนะนำให้ไปทำคลิปที่ไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมบ๊ายบาย
เสียงหล่ออีกนะเสียงหล่อ